เมตานิวครบสดทุกข่าว
ดอยคำ ผู้นำตลาดผลไม้พรีเมียมอันดับหนึ่งในไทย บุกตลาดไอศกรีม เปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่ ICE POP ครั้งแรกของดอยคำในการต่อยอดความเชี่ยวชาญด้านน้ำผลไม้ด้วยการยกระดับความสดชื่น สู่ผลิตภัณฑ์หมวดใหม่ ICE Snack จำหน่ายที่ชั้นสินค้าอุณหภูมิปกติ สามารถรับประทานเป็นไอศกรีมเมื่อแช่แข็งในตู้เย็น เป็นการเพิ่มศักยภาพในการแข่งขันกับตลาด และเข้าถึงกลุ่มเป้าหมายหลักได้แก่ เจเนเรชั่น วาย และ เจเนเรชั่น ซี เปิดตัว สาม รสชาติแรก ได้แก่ รสสตรอเบอรี่ทูนหัว รสบ๊วยไม่บ๊วย และรสมะม่วงฮักเสาวรส ในบรรจุภัณฑ์แบบใหม่จากบริษัทเต็ดตราแพ็คประเทศไทยจำกัด ผู้นำด้านโซลูชันการแปรรูปและบรรจุภัณฑ์อาหารชั้นนำของโลก พร้อมจัดแถลงข่าวเชิญสองนักแสดงคู่ขวัญใจวัยรุ่น ปอนด์-ณราวิชญ์ เลิศรัตน์โกสุมภ์ และภูวินทร์ ภูวินทร์ ตั้งศักดิ์ยืน ร่วมเปิดตัวความป๊อปที่สุดสดชื่น ณ ลานแฟชั่นฮอลล์ชั้นหนึ่งศูนย์การค้าสยามพารากอนเมื่อวันอังคารที่ เก้า พฤษภาคมที่ผ่านมาค่ะ
พวกเราก็ได้แอบกินไอติม ICE POP ไปก่อนแล้วก่อนหน้านี้ก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันอร่อยจริงๆ
ใช่ครับ
ก็เลยอยากจะเชิญชวนให้ทุกคนมาชิมครับผม
ครับส่วนตัวผมชอบรสไม่บ๊วยครับผมรู้สึกว่าคือส่วนตัวเป็นคนชอบกินรสชาติแบบความหวานๆเปรี้ยวๆอะไรเงี้ย feel น้ำมะนาวอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าอันเนี้ยตอบโจทย์
ม่วงหักสับปะรดครับผม มันอยู่ตรงกลางพอดีอ่ะพี่มันไม่หวานเกินไปไม่เปรี้ยวเกินไปแต่แบบสดชื่นอ่ะผมว่าเหมาะกับช่วงอากาศช่วงนี้ด้วยก็เลยแบบ เออน่าจะเป็นน่าจะเป็นตัวเลือกที่ลงตัวสำหรับใครหลายๆคนไม่ใช่แค่ผมคนเดียวตอบตอบโจทย์คนไทยมากคือแบบเราก็เป็นเมืองร้อนอยู่แล้ว ก็เวลาเนี่ยเวลาแบบสั่งน้ำเวลาซื้ออะไรก็
อืม
คนไทยก็จะโหยหาแบบของหวานๆแบบชื่นฉ่ำแบบของเย็นๆเนาะ
ครับ
ก็อันนี้ก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งแล้วก็เป็นตัวเลือกที่ผมกล้าพูดเลยว่าอร่อยมากๆก็
อร่อยมากครับใช่
ฝากด้วยครับผม
ครับกินง่ายครับเพียงแค่แช่แล้วก็ฉีกแล้วก็กินได้เลย
ใช่พอมันมาเป็นแพ็กเกจไอติมมันก็เหมือน มันก็เหมือนการไปซื้อไอติมอะครับ ก็คือหยิบออกมาจากตู้แล้วก็ไปไหนมาไหนได้เลย on the go ได้เลยครับ อย่างที่เอ่อคุณพงษ์ก็พูดไป packaging ของเขาก็ร่วมทำกับ Tetra Pak ด้วย ก็ยิ่งเพิ่มความรักโลกเข้าไปอีก มันก็มันก็มีหลาย ๆ อย่างที่แบบเออเชิญชวนให้แบบ ไม่ใช่แค่คนที่อยากจะกินแต่ว่าคนรุ่นใหม่ที่อยากจะแบบเอ้ยอยากอยากหาอะไรแบบสดชื่นและรักโลกเหมือนกันก็เป็นทางเลือกที่ดีครับ
คือด้วยความที่อ่าถ้าเป็นไอติมสมัยเด็กเราก็จะกินรสแบบรสทั่วไปธรรมดาเนาะแต่ด้วยความอันเนี้ยคือเขามันเป็นน้ำผลไม้ที่เอามาทำเป็นไอติมเงี้ยก็รู้สึกว่ามันก็มีความหลากหลายแล้วก็ครีเอทีฟมากขึ้นครับ
ผมว่าไอติมอันนี้มันมีความความเป็นไทยสูงด้วย
ใช่
คือเอ่อไอติมที่มาจากต่างชาติซะส่วนใหญ่ที่เราได้รับอิทธิพลมาก็เป็นแบบไอติมที่ผสมนมเนาะผสมครีมพวกนี้แต่ว่าพอมันเป็นไอติมผลไม้อะมันมีความเป็นแบบความสดชื่นที่มันที่มันมีความเป็นไทยแบบเอกลักษณ์ความเป็นไทยอยู่เยอะเหมือนกัน
ผสมนมใช่ผสมครีมครับ ครับใช่ใช่ ขอฝากไอศกรีม ICE POP ด้วยนะครับผมอร่อยมากสามารถซื้อได้แล้วนะครับวันนี้
ขอฝากไอศครีม ICE POP ด้วยนะครับ มีทั้ง สามรสนะครับผมก็ <laughs> ใครชื่นชอบรสไหนก็ลองไปชิมดูกันได้ครับผมจำหน่ายกันแล้วครับ
เมตานิวครบสดทุกข่าว